เกมผี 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 นี่ผู้นายจะไม่ดูเกมอื่นเลยจริงๆใช่ไหมสวัสดีครับผมในคิวเฮ้ยคิวเฮ้ยสวัสดีกูไงชื่อชาเฮวันนี้ผมได้รับหน้าที่ให้พาน้องคนหนึ่งกลับบ้านครับเธอเป็นนักเรียนญี่ปุ่นที่เลิกเรียนดึกมากนะครับและเธอกลับบ้านทีไรเจอผีทุกทีครับวันนี้ผมเลยจะมาเป็นคนพาเธอกลับบ้านไว้ใจผมได้เลยนะครับเรื่องผงผีผมถนัดอยู่แล้วครับบรรยากาศรอบๆแถวนี้มันช่างเปลี่ยวมากเลยนะครับผมไม่รู้กูจะต้องกลัวเด็กหรือกลัวผีหรือเด็กจะกลัวกูและนี่คือเกม The Night Way Home ครับผมจากผู้สร้างเดิม Chilla Art เกมผีญี่ปุ่นที่ผ่านมาแล้วหลายต่อหลายศึกมันไม่ทำให้ผมที่บวชอยู่นี่ศึกได้หรอกครับคนละศึกไอสัตว์ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอน้องเขาเลยนะครับดูสิว่าน้องจะน่ารักแค่ไหน ว้าวนี่คือห้องของน้องครับผม อารุณสวัสดิ์ โอ้กี่โมงแล้วเนี่ย แม่ไปทำงานแล้วแน่ๆเลย แม่หนูไปทำงานอ่ะ เดี๋ยวพี่เป็นพี่เลี้ยงเด็กให้อย่าลืมจ่ายตังค์กูด้วยนะ เอามีข่าวครับผม
中学1 年生の女子が行方不明となっていることが分かりました。
ข่าวล่าสุดนะครับตอนนี้เราได้รับแจ้งมาว่าเด็กสาวมัธยมต้นหายตัวไป
昨日午後8時ごろ、部活動を終え帰宅途中だったとみられる。
เมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มเซซึนะฟูนาโมริกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากที่ทำกิจกรรมนอกหลักสูตรเสร็จเธอได้หายตัวไป
船森せつなさんの行方がわからなくなっており、捜索が。
เดี๋ยวนะนี่กี่โมงแล้วเนี่ยฉันต้องสายแน่เลย
ねえ聞いた？隣の学校の子、昨日から行方不明らしいよ。
เฮ้ยเธอได้ยินข่าวนี้หรือยังเด็กโรงเรียนข้างๆน่ะเขาว่ากันว่าเธอหายไปเมื่อวานนี้น่ะ
ああ、知ってる。
โอ้ฉันรู้แล้ว
あれでしょ？確か、駅で。
ฉันคิดว่าเธอน่าจะหายไปที่สถานีรถไฟหรือเปล่า
そうそう。
ใช่แล้ว
駅で友達と別れてから行方がわからないんだって。
เธอบอกว่าเธอหลงกับเพื่อนคนนั้นที่สถานีแล้วก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย
でもその子って、家帰りたくないって友達に言ってたんでしょ？普通にただの家出じゃん？
แต่ว่าเธอบอกกับเพื่อนของเธอนะว่าเธอไม่อยากกลับบ้านใช่ไหมงั้นอย่างนี้หมายความว่าเธอหนีออกจากบ้านหรือเปล่า
そうかもだけど、いまだに見つからないのも怖くない？
อาจจะนะแต่ว่ามันก็น่ากลัวอยู่ดีที่หาเธอไม่พบนะ
まあ、確かに。
นั่นสินะ
でもさ、逃げたくもなるよね。
แต่ว่านะเธอก็คงหนีไม่พ้นหรอก
ああね。DV だったんでしょ？ほんとかわいそう。
ข่าวลือบอกว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวของเธอฉันสงสารเธอนะ
だよね。私も多分耐えられんわ。
早く見つかるといいよね。
ใช่ ถ้าเป็นฉันก็คงทนไม่ไหวเหมือนกัน หวังว่าจะเจอเธอเร็วๆนี้นะ ฉันไม่อยากกลับบ้าน คุณรู้เหรอ ฉันไม่อยากกลับบ้านอีกแล้ว ฉันคงรู้สึกเหงานะ ฉันรู้ว่าแม่ไม่ชอบฉันนัก แต่ว่า อะไรจ๊ะ อ้าว มาถึงสถานีแล้วครับผม เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าสถานีนี้จะมีอะไรหรือเปล่า โมเดลคุ้นๆนะสัส เหมือนเกมรถไฟผีเลย โหแล้วดูหน้าของน้องคนนี้ก็ดูไม่ได้นะฮะ ไม่เห็นหน้าตาเธอเลยเหรอ ขึ้นไปได้ปะ ขึ้นไปเลยครับ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร โอ้โห ให้กูไปทางไหนเนี่ย มันจะสายแล้ว ต้องรีบกลับบ้าน ไปสิครับ วิ่งครับ วิ่งลูก ไปเลย พี่จะกลับเป็นเพื่อนหนูเอง โอ้โห เหมือนเดิมเป๊ะ เรามาสำรวจที่นี่กันดีกว่าครับ ร้านปิดหมดแล้ว โอ้โห ดูสิครับ นี่คือร้านขายของชำนะครับ ที่เอาโปสเตอร์มาติด ไม่ใช่ทางนี้ ทางออกทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ทางนี้เช่นกัน เราเดินเล่นเผื่อเจอสิ่งดีๆ เจอพี่เหรอจ๊ะ พี่แหละคือสิ่งดีๆของน้อง
君の虜になってしまえばきっと。
เขินเลย เข้าน้ำก่อนไหมจ๊ะ ก่อนกลับบ้านแวะขี้ก่อนนะ อุ้ย อะไรอะ ใครร้องไห้อะและตรงพื้นนั้นขี้เหรอวะ เชี่ย ขี้สีดำ เข้าแม่งเลย ปวดขี้เหมือนกัน เบ่งสุดนะกูเบ่งสุด ตดดังแน่นอน เรียบร้อย ขอโทษทีนะคะที่ตดดัง หัวเราะอะไรคะ เฮ้ย ตกใจ ร้องไห้เหรอคะ นึกว่าหัวเราะ คุณเป็นอะไรคะ เฮ้ สวัสดีค่ะ คุณโอเคหรือเปล่า ทำไมคุณถึงร้องไห้อะเสือก อ๋อ ขอโทษค่ะ ฉันแค่ ไม่อยากกลับบ้าน โอ้ยนี่แน่เลยที่หายตัวไป โอ้ ฉันก็ไม่อยากกลับเหมือนกัน เธอด้วยงั้นเหรอ ใช่ค่ะ ฉันคิดว่าเราเป็นพวกเดียวกันนะ แต่ฉันต้องกลับบ้านแล้ว ไม่นะ ฉันจะไปไม่ได้ ทำไมล่ะคะ เหงาละสิ ไม่ให้กูกลับเฉย จะให้กูอยู่เป็นเพื่อนมึงอะนะ จนวันตายเลยหรือเปล่าฮะ มึงจะร้องอีกนานไหมฮะ ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ อ้าวหันมาแล้ว โอ้โหเห็นแค่ปากก็รู้ว่าสวยอุ้ย เธอจับมือฉันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่นี่กูผสมเพลงมั่วเลย โอ้โห สลบเลยครับผม เราก็น่าจะเป็น หนึ่งในเด็กคนหนึ่งที่คุยกันเรื่อง ของเด็กผู้หญิงที่หายตัวไปครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันต้องกลับบ้านแล้ว ลีนั่นหายไปไหนนะ เฮ้ยไฟฉายว้าว เรามีไฟฉายด้วย ทำไมอ่ะมึงจะบอกว่ามึงมืดใช่ไหม มึงจะมืดใช่ไหมฮะ บอกกู เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ยมืดแล้วฉันกลัวเลยกลัวทำไมน้องมีพี่ถ้าเกิดคุณอยู่ในความมืดนานเกินไป สัญญาณสีแดงหรือความวิตกกังวลจะขึ้นโชว์ที่ด้านบน ถ้าเกิดสัญญาณมันเกิน limit เราก็จะเกิดอาการ panic ซึ่งจะทำให้ศัตรูสัมผัสได้ถึงคุณ ระวังตัวด้วยล่ะ <laughs> คุณต้องปราบศัตรูและทำให้ตัวเองสงบก่อนที่จะทำอะไร เอาแล้วศัตรูของกูคือใคร สำรวจห้องน้ำชายก่อนดิ โอ้โหพื้นมึงดำตลอดเลย หัดทำความสะอาดบ้างมีแม่บ้านปะเนี่ยฮะ ไหนศัตรูกูก็มาดิครับ เฮ้ย เฮ้ยทำไมสีแดงอ๋อแสดงว่าห้ามไป เฮ้ยมันก็ยังมืดอยู่โอเค นี่ไงแสงสว่างต้องไปสู่แสงสว่าง หนทางสู่แสงสว่างอยู่ตรงนี้รีบไปรีบไป หลอดมันจะเต็มเดี๋ยวมันเกิน limit เชดโอเค ถือว่ารอด เธอเต็มนี่คือผีโผล่ถูกไหม ไหนผีอุ้ยเจอหนังสือพิมพ์จำไว้ว่าถ้าเกิดจะเอากุญแจ Security จากล็อกเกอร์ต้องอย่าลืมมันอยู่แถวบนสุดของตู้เก็บของฝั่งตะวันตกโอเค ฝั่งตะวันตก และทางไหนตะวันตกตะวันออกกูจะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย ไม่มีเข็มทิศไอ้สัตว์มีแต่ไฟฉาย โอ๊ย ติดที่ไอ้เนี่ย มันมาโอ้วิ่งสิครับโกยทโยมโกยทโยมมัน panic แล้วกูจะชนะศัตรูยังไงวะเนี่ย เสียงอะไรวะ โอ๊ยกูล้มอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยอย่าแดกกูเลยโอ้คนสวยขายาวหุ่นดีหุ่นเพรียวโอ้ ตกใจหมด สัตว์เอ้ย ขายาวขนาดนี้มึงลูฟี่หรือเปล่าเนี่ยฮะ มึงวิ่งชาร์จโกโมโนโมโนใส่กูเธอเข้ามาอ้อนเธอเข้ามาอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ อยู่ดีก็วิ่งใส่กูโอเค โทรศัพท์เลย เอาโทรไม่ได้เฮียไม่มีตังค์ หัวใจเต้นตึกตักเลย อยู่ๆใจก็ตึกตักเพราะว่าเธอน่ารัก ออกไปสิครับ เอาออกไม่ได้เฮียแล้ว เฮียแล้วเดี๋ยวแม่งก็ หน้ามึงอะจะจัดการมันยังไงวะเนี่ย วิ่งหนีก็ไม่รอดอยู่ดีก็สะดุดรักหรือเปล่าเพราะเธอน่ารักเกินไปยังไง แม่งอะเอ้ยกูเปิดเพลงนี้วิ่งเลย
君の虜になってしまえばきっと。
หน้ามึงอะโอ้ยกูกดน้ำกินก่อนได้ไหมเนี่ยคอแห้งไอ้สัตว์ นี่อะไรวะเนี่ย เอาสติกเกอร์โอ้โหสติกเกอร์ก็มาสติกเกอร์นี่เพลงของพี่ตูนหรือเปล่าให้มันเป็นสีชมพูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดให้เราหัวใจของเราได้รู้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเมื่อโลกใบนี้เป็นสีชมพูตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้า เอ้ย โอ้โห โอ้ยไม่ว่าคุณจะขาวยาวแค่ไหนผมว่าคุณไม่มีความสุข ถึงคุณจะขายาวแต่คุณก็วิ่งไม่เร็วเท่าผมเพราะคุณจะสะดุด
2,000 years later.
เฮ้ยกูจะหนีมึงยังไงเนี่ยเฮียวิ่งตามผู้ใหญ่เลย โอ้ยอีเวนนี่ โอ้ยกูไม่อยากดูหวังหามึงโอ้โหคุณหนีห้องน้ำไปปวดขี้สัตว์อ๋อ รักกูจริงไล่กูจังโอ้ยตามหลักแล้วเจอ หนังสือพิมพ์ว่ะสีแดงอย่างสีแดง yellow เอ้ยไม่ใช่สีแดง red 3891270908อันนี้กูต้องจำไหมเนี่ยโอเค ทำไมมันถึงเป็นสีแดงอะ ดูเหมือนหมายเลขโทรศัพท์เลย อ๋อโอเค เอาไปโทรที่ตู้โทรศัพท์เลยครับ ไปครับ วิ่งนำไปก่อนแล้วอุ๊ยอะไรอะ ล็อกครับ โทรไปเลย เบอร์นี้แหละ ใครจะรับ รับหน่อยครับโอ้ยใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ อยากคุยครับหวัดดี ตอบดิสัตว์มึงจะจุดหาพ่อมึง เดี๋ยวกูฟ้องควงนาแม่ง เอา ไม่รับสายอะทำไมอะฮะ ไม่พูดไม่จาทำหน้ามึนๆเฮ้ย โอ้โหโทรเพื่อเปิดล็อกเกอร์ และนั่นน่าจะเป็นกุญแจ security key ครับผม นี่ไง เอามาเปิดตรงนี้หรือเปล่า อาจจะนะเนี่ย วิ่งเลยครับวิ่งใส่ มาดิผีได้ยินเสียงตีนหรือเปล่าผมว่าเขาไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยิน นี่ไงโอ้โหมีกล้องวงจรปิดด้วย ได้มาแล้ว ปากดิ อะไรล่ะเฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ย กูวิ่งเร็วกว่ามึง I'm the Flash โอ้โห yes yes don't fuck with me bro don't fuck with me ล้มค่ะสะดุดไม่ต้องแอบหลังเสาไอสัตว์นี่เดี๋ยวตามตบตูดแม่งห้อง security key ผมว่าเป็นห้องนั้นที่ล็อกอยู่ แน่นอน ไปเลย ไปเลยขอพร ขอวอนดาวที่คอยส่อง ไหนดาวกูไม่เห็นมีดาวสักดวง กูเห็นแต่ลิสีดวงทวารที่ตูดอีผีนั่นกูใช้กุญแจเนี่ย เรียบร้อยเปิดเข้าไป ห้อง security กูปิดให้ด้วย เฮ้ยตู้นี้มีอะไรครับ เปิดเลยครับชัตเตอร์ มันน่าจะทำให้เราเปิดไอประตูรั้วเหล็กได้นะครับผมมีคอมพิวเตอร์เต็มเลย ก็น่าจะเป็นจุดส่องกล้องวงจรปิดหรือเปล่า เฮ้ยมันจะมาเหรอวะ มาหรือเปล่า มันฆ่าเราไม่ได้เหรอวะไม่เก่งเลย ทำได้แค่นั้นแหละเพื่อน เขาไม่ค่อยเท่าไหร่ อ๋อกูล้มอีกแล้วอีดอกคือ อ๋อโอ้โหนี่ เอวิ่งดิเอสรุปหนูชื่อเอหรือเปล่า เฮ้ยเปิดแล้วนี่ขึ้นขึ้น ขึ้นอย่าให้กูขึ้นนะฮะ เดี๋ยวกูโมโหเดี๋ยวกูโมโหคนละขึ้น ออกแล้วครับผม